สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็เข้าสู่เขตของจังหวัดเลยแล้วนะคะ ก็จะเป็น วิวภูเขาลูกเล็กๆค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีปลูกเป็นสวนปาล์มน้ำมันค่ะ สลับกับสวนยางพารานะคะ แล้วก็จะมีสวนกล้วยด้วยค่ะ กล้วยนี่น่าจะเป็นกล้วยที่ตัดใบขายนะคะ เพราะว่า เป็น ปลูกเก็บลูกขายก็มีค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นใบแบบนี้น่าจะเป็นกล้วยที่ใช้ตัดใบขายค่ะ วิวก็สวยงามนะคะ ก็จะมีเป็นวิวภูเขาเล็กๆนะคะ อยู่ด้านหลัง ตรงนั้นน่าจะเป็นสวนยางพาราค่ะ ที่ ปลูกไว้ตรงตีนเขานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นต้นกล้วยนะคะ เรามาดูบ้านเรือนผู้คนกันมั่งค่ะ บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ สดชื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้คนแถวนี้เขาก็จะปลูกเป็น ต้นกล้วยเยอะนะคะ ไว้ตรง ริมทางค่ะ ส่วนนี้จะเป็นบ้านเรือนของผู้คนนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ ด้านหลังก็จะมองเห็น เป็นวิวภูเขาลูกเล็กๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านเรือนของผู้คนค่ะ บรรยากาศก็สดชื่นนะคะ เราก็ขับรถ ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะคะ เก็บวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆมาฝากทุกๆคนนะคะ บรรยากาศ ข้างทางริมทางนะคะ ขณะที่เรากำลัง ขับรถจะไปเที่ยวเชียงคานกันค่ะ จะเป็นบ้านผู้คนก็ไม่ถือว่าแออัดกันมากนะคะ เป็นหมู่บ้านค่ะ ก็จะเป็นห่างๆค่ะ วิวของชุมชนนะคะ แถว จังหวัดเลยค่ะ เราก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสวนยางนะคะ ด้านหลังก็น่าจะเป็นภูเขาค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดินทางกันเรื่อยๆค่ะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ ได้ไม่เบื่อค่ะ น่าจะเป็นสวนยางที่ปลูกไว้ตรงตีนภูเขาค่ะ ส่วนมากแถวๆนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วยค่ะ ปลูกเยอะนะคะ วิวส่วนใหญ่ก็จะเป็น วิวภูเขาลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะมีภูเขาลูกใหญ่ค่ะ แล้วก็ ถ่ายคลิปกันไปเรื่อยๆนะคะ เก็บบรรยากาศ ริมทางมาฝากทุกๆคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ